สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวค่ำมิติใหม่ วันนี้พบดิฉันวันวิสาทินวัฒน์ค่ะ
และผมจตุรงค์แสงโชติกุลครับ รับชมพร้อมกันทางออนไลน์ผ่าน Facebook และ Twitter ของ ThaiPBS ครับ
กินข้าวกับแก๊สน้ำตามาทุกวัน
ตำรวจปรับแผนงดกั้นตู้คอนเทนเนอร์ขวางถนนวิภาวดีขาออก ขณะที่ชาวแฟลตดินแดงเรียกร้องงดใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม
มองความเห็นต่างกรณีปลดสุชาติสวัสดิ์ศรีพ้นตำแหน่งศิลปินแห่งชาติ ทั้งจุดยืนทางการเมือง และบทบาทในฐานะที่ได้รับการเชิดชูเกียรติ
ศาสตร์จีนปีนี้เงียบเหงา ThaiPBS สำรวจตลาดเก่าเยาวราชบรรยากาศการซื้อของไหว้บรรพบุรุษซบเซาหลังโควิดระบาดหนักลากยาวถึงช่วงเทศกาล กว่า 1 สัปดาห์แล้วนะครับที่แยกดินแดงกลายเป็นพื้นที่เผชิญหน้ากันระหว่างผู้ชุมนุมและตำรวจซึ่งหนึ่งในภาคส่วนที่เดือดร้อนก็คือชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบบริเวณ ล่าสุดชาวแฟลตดินแดงครับรวมตัวสื่อสารย้ำว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ปะทะครับ